ค่ะเจริญธรรมคุณปะนะคะ ชื่ออะไรเนาะ
สู่แสงพุทธนิยมพุทธนะคะ
คุณปะสู่แสงพุทธนิยมพุทธนะคะ คุณปะดาวนะคะจำได้คุณปะดาวนะคะ
บ้านลาด
คุณปะมาจากที่ไหนเอ่ยบ้านราช
ราชธานีอโศก
ราชธานีอโศกนะคะ วันนี้เราอยู่ที่ไหนกันเอ่ย
เรามาเดิน adventure
เดิน adventure ที่งานพุทธาภิเษกสุดยอดปาฏิหาริย์ครั้งที่ 49 เนาะคุณปะเนาะ งานนี้ไม่มีพ่อครูอยู่ด้วย ค่ะเห็นบรรยากาศแล้วรู้สึกยังไงมั่งทุกพุทธสถานมารวมกันแม้ไม่คับคั่ง มากมายแต่เห็นแล้วเป็นไงคะ2 วันแล้ววันนี้วันที่2ของงานแล้ว
ใจก็เป็นมวลเพราะเรายังเกาะกลุ่มกันแน่นอยู่แล้วก็สืบสานที่พ่อครูพาเราทำแล้วก็มี ท่านสมณมาเป็นที่ปรึกษาพาเราทำสืบสานต่องานศาสนา แม้ว่ายุคสมัยเป็นยุคพุทธกาลแล้ว เราก็ยังมีแนวทาง เป้าหมายที่เราต้อง ยืนหยัดตามที่คำสอนพ่อ
คุณปะเข้ามารู้จักอโศกกี่ปีแล้ว
น่าจะ10 ปี
น่าจะ10 ปีนะคะโดนใจยังไงล่ะคะครั้งแรกถึงได้ตัดสินใจเข้ามา
ที่เข้ามาคือเรา มีความเชื่อมีเรื่อง ดีชั่วถูกผิด แล้วก็เรามี ที่เราได้ เรายังไม่รู้จักเรารู้จักจาก พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ท่านทำเป็นรูปธรรมให้เราเห็นเรื่องความดีความชั่วที่ท่านก็ช่วยคน แล้วก็เราได้มาจากที่นี่จากที่ เหมือน เราก็เรื่องการเมืองเราก็เข้ามา ได้มาสัมผัสแล้วก็มารู้จักกับหลวงปู่ที่ท่านเทศน์
ขอหยุดก่อนนะสัญญาณมันหลุด
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ก็ โอ้ฟ้ากำลัง <laughs> ฟ้าสวยมากเลยนะคะแล้วคุณปะ ตะกี้เล่าว่าพอจากศรัทธาในเห็นความดีความงามของในหลวงท่านแล้ว แล้วก็มาเห็นพ่อครูนะคะซึ่งท่านก็ มีความเป็นห่วงเป็นใยในบ้านในเมือง เห็นชาวอโศกมีความเป็นห่วงเป็นใยในบ้านในเมืองก็เลยได้ไปสัมผัสสัมพันธ์ตรงนั้น ก็เหมือนว่าสืบสานความรักแผ่นดิน จากในหลวงนะคะแล้วก็ลงมือปฏิบัติตามพ่อครู ค่ะแล้วพอเข้ามาในอโศกในช่วงปีไหนนะคะ
อโศกนี้ดิฉันมาปลายปี54แล้วก็มา ก็คือแบบว่าอยู่ทางโลกเรารู้สึกว่า เราอยู่ข้างนอก มัน มันอยู่ไม่ได้แล้วคือเราไม่อยู่แบบนั้นรู้สึกว่ามันทุกข์อยู่ที่จะไปแสวงหาอะไรแต่
อืม อืม
เราแนวทางนี้คือมาปฏิบัติธรรมเรารู้แต่ว่าปฏิบัติธรรมก็เข้ามาคือเอาตัวเข้ามาปฏิบัติ
อืม
แต่เรายังไม่รู้หรอกว่าทำยังไงแต่พอมันจะมีอะไรอ่ะที่หมู่กลุ่ม ที่มิตรดีที่พาทำเราก็ทำตามศึกษาแล้วก็ได้ฟังหลวงปู่ฟังเทศประจำ
ค่ะ อ๋อ
ตรงนี้
อืมก็เลยเข้าใจซึมซับหมายความว่าอย่างเงี้ยได้เปลี่ยนอะไรตัวเองไหมตอนช่วงที่เข้ามาแล้ว
เข้าใจ คำสอน เข้ามาก็เรามาเข้ามาแล้วก็คือเรามาถือศีลแปดมาฝึกกินมื้อเดียวเพราะว่าเราเข้าสายศีลแปดเข้าอุโบสถศีลมา
เห็นความเปลี่ยนแปลงอะไรของตัวเองไหม อืม อืมเข้ากลุ่มศีลแปดก่อนอืม
ใช่ใช่ค่ะก็มาฝึกได้ฝึกตรงนั้นบ้างตรงนั้นก็เข้ามาอยู่ในชุมชนที่สันติอโศกก่อนเพราะว่าปะอยู่กรุงเทพ
อืม อืมอืมอยู่
ก็ อยู่สันติอโศกปี54พอปี57เนี่ยพ่อครูดำริว่าท่านจะไปอยู่ประจำที่ราชธานี
อืม
อโศก
อืม
57ที่ท่านมีโครงการอ่ะ วนบนิสิต
อืมอืม
ไป เรียนธรรมะแล้วก็ไป
อ๋อ เลยติดตามไปเป็นนิสิตที่โน่น
ที่นู่นเพราะว่ารู้สึกว่าตัวเองอ่ะชอบฟังธรรม
อืม
ชอบฟัง แต่ยังไม่ได้ทันเข้าใจมากแต่ชอบฟัง
อืม
รู้สึกฟังแล้วมันรู้สึกว่ามัน พ่อสอนดี แต่ว่าที่เป็นคำสอนที่เป็นบาลีอะไรเนี่ยเรายังไม่ชัด
อืม
แต่ว่าชอบแต่ดีชั่วอย่างเงี้ยท่านสอนเรื่องความดีความชั่วของเราให้เราได้ฝึกเนี่ย
ค่ะ แล้วเจอปัญหาอุปสรรคในการที่ต้องต่อสู้กับตัวเองยังไงไหมว่าเอ้ยมันงอแงนะมันจะไม่เอาแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยมีไหมคะ
เจอ มีเรื่องการงานพอเราไปอยู่แล้วก็คือถ้าเราห่างธรรมะเราจะไปติดเรื่องการงานพอไปทำการงานแล้วก็
อืม
เราก็จะไปจมอยู่พบงานพอมีมันไม่ได้ดังใจอย่างเงี้ย เราก็จะแบบ เหมือนความมีตัวตนนะเราก็มีท้อไม่อยากอยู่
สิกมาศได้ยินสิกมาศท่านหนึ่งท่านบอกว่างานนี้มันเป็นเหมือนเกมโลกุตระให้เรา <laughs> ที่กดเล่นพอมันไม่ชนะ
ได้
มันไม่ได้ดังใจมัน
แต่ว่ามีจุดหนึ่งที่เราทำให้เราแบบว่า มองแล้วมันติดแล้วก็คือมันจมเราก็จะมานั่งคิดว่าตอนเรามาทำอะไร คือเป้าเราคือมาอะไรมาปฏิบัติธรรมเราจะมาเอางานหรือว่าอะไรมาเป็นเคยฟังเทศท่านก็เทศว่าเราจะมาเป็นกรรมกรศาสนาหรือยังไงแล้วก็คิด
อืม
แล้วก็ ไปฟังเทศเอากิจวัตร เป็นหลักแล้วก็งานก็ไปบ้างไปบ้างแต่ว่างานนี้เราก็ต้องทำเพราะว่าต้องช่วยกัน
มันเป็นองค์ประกอบ
พัฒนา องค์กร
เป็นองค์ประกอบโดยเฉพาะงานเกี่ยวกับอาหารเนาะตราบใดที่
จ้างงาน จ้างงาน
ยังดำเนินงานเรื่องศาสนาก็ต้องมีกิน <laughs> กินที่มีที่ดีด้วยเนาะมันก็จำเป็นอีกคล้ายๆกับว่าเกมตัวนี้ก็ยังทิ้งไม่ได้อย่างเงี้ยเนาะ
ได้ใช่ ใช่ ก็มีบ้างก็คือพอมีตัวตนขึ้นอ่ะเราเป็นมีงานมีฐานมีเป็นเจ้าข้อเจ้าของมันจะมีตัวตน
ค่ะ แล้ว
ที่เราไปยึดไว้ไม่วางยึดตรงนั้นตรงนี้ยึดโอ้หลายอย่างสารพัดวัตถุข้าวของ
อืม
ยึดว่าบุคคลทำไมไม่มาทำไมเราทำได้ทำอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
มันเป็นความโง่ของเราเอง
ความโง่ของเราเองคือต่อสู้ง่ายๆก็คือพอเห็นความโง่ของตัวเอง
ใช่จริงๆใช่
เบาขึ้นไหมคะ
เบาแล้วก็เราได้ฟังพ่อว่าเราจะไป
ใช้เวลานานไหมกว่าจะเห็นความโง่ของตัวเอง
โอ้
อืม
10หลายปีนะพี่เพราะมันไปอยู่ตั้งนาน
หลายปีเหมือนกันเกิน5ปี
7-8 ปีกว่าเราจะเห็นแล้วกว่าเราจะเข้าใจ
อ๋อ
แล้วเราก็ คือเราเข้าใจคือฐานจิตเรา
อ๋อ
มันพัฒนาเรื่องจิตวิญญาณของเราเข้าไปถึงจิต
ดึง
ใช่เราจึงได้
ก็ฟัง
เราข้ามฐานที่ฐานท่านว่าจะ ข้ามฐานไม่ได้ฐานจิต
อืม
เราก็เลื่อนฐานได้
อ๋อโอ้ถ้าอย่างนั้นถ้าหากว่าทุกใครเห็นความโง่ของตัวเองไหมแค่วันต่อวันเห็นวันต่อวันเลยอาจจะไม่ต้องรอเป็น8ปี <laughs> อาจจะต้องไม่ต้องรอนานแบบคุณปะเนาะ
มันต้องเห็นตรงนี้ด้วย โอ้ยิ่งได้เร็วเลย ไม่นาน ใช่ขนาด ท่านใช่ท่านสมณท่านบอกว่าท่านอยู่วัดท่านก็เหมือนเราแล้วก็เคยฟังท่านเทศน์ท่านก็เก่งกว่าเราด้วยซ้ำท่านก็ยังบอกว่าท่านยังไม่เข้าใจท่านมาเข้าใจตอน15
อืม
ปีกี่ปีกว่าเขาจะเข้าใจที่พ่อ
อื มค่ะ
เพราะว่างานนี้มันตัวช่วยนะ
โอ้คุณป่าให้โจทย์ให้คำตอบไปแล้วนะแค่เห็นโง่แค่เห็นโง่ของตัวเอง <laughs> ก็หลุดได้นะคะแล้วงานนี้
ใช่ อ๋องาน
เป็นงานพุทธาภิเษกสุดยอดปาฏิหาริย์ เหมือนมาสร้าง
มาปลุก
คุณป่ามองเห็นงานนี้เป็นยังไงนะคะ
อ๋องานนี้ก็คือ
อืม
งานปลุกเสกข้างนอกก็ปลุกเสกอิฐหินดินปูนแต่ของเรานี่เรามาเพิ่ม ชาร์จแบตเตอรี่ทางจิตวิญญาณของเรา
อืม
บางทีเราทำงานก็ที่เอาว่ามีอุปสรรคอะไรมันก็มีตรงจุดนั้น งานแต่นี้งานมารวมแล้วก็ ฝึกฝนแล้วก็ ธรรมะเราได้ฟัง
มาชาร์จแบต
ชัด
อย่างคุณป่านี่ก็ที่นี่พี่น้องทุกคนหลายท่านอาจจะมาจากศีล5บางคนก็มาจากบ้านแต่มาเริ่มศีล8เหมือนที่คุณป่าทำมาแล้วอย่างต่อเนื่อง
ใช่ใช่ ใช่
ก็คือคุณป่าก็ศีล8มาตลอดนะเนาะ
ค่ะ
ค่ะแล้วท้ายนี้อยากจะให้กำลังใจต่อคนที่แบบเริ่มทุกข์ แล้วก็อยากจะ หาความสว่างหาความเจริญ ในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ในตอนนี้มีอะไรแนะนำเขาไหมคะ
ก็คือก็อยากฝากไว้ว่าชีวิตคนอ่ะสุดท้ายก็ไม่มีอะไรอย่างเรา ศึกษาแบบโลกีก็คือเราเคยได้ฟังว่าสุดท้ายชีวิตมันก็ไม่เหลืออะไรแต่ว่าเขายังไม่เข้าถึงคำว่าจิตวิญญาณที่จะไปกับเราตรงจุดนี้ถ้าเรามาศึกษาให้เข้าถึงจิตวิญญาณจริงๆเราก็จะรู้ว่าทรัพย์แท้คืออะไรที่จะติดตามเราไป
แล้วมันไม่ใช่ประโยชน์แค่เราเนาะ
ใช่
ประโยชน์ต่อสังคมองค์รวมด้วยเนาะ
ใช่ใช่เพราะว่าตอนเราทำเราบรรลุแล้วเราก็พอเสร็จเราได้เราก็ไปช่วยเหลือคนอื่น
ช่วยเหลือคนอื่นได้
เหมือนพระโพธิสัตว์แต่เรายังไม่ถึงขนาดนั้นคือพระโพธิสัตว์ท่านสอนเรามาพาเราทำคือเราจะไม่หยุดอยู่กับกุศลธรรมอยู่เราทำอยู่เรื่อยๆไปช่วยคนอื่น
ค่ะค่ะค่ะก็ดังนั้นเนาะก็เดี๋ยวเรามาคุยกับท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งว่า
<laughs>
เราตั้งใจทำตัวเราให้สมบูรณ์ให้มีความเจริญให้มีความแข็งแรงเพื่อที่จะช่วยสืบสานแล้วก็ถ่ายทอดให้แก่ผู้อื่นๆนะคะให้ความช่วยเหลือนะคะแล้วก็สังคมที่ดีๆของเราต่อเนื่องต่อไป แม้ในประเทศเราแม้ในชุมชนเราในประเทศเราแล้วก็ ชาวโลกอย่างนี้ถูกไหมคะคุณป่าคะคุณป่ามีอะไรเสริมไหมคะท้ายนี้
ถูกค่ะถูก ก็ ก็ชวนทุกคนมาร่วมฝึกฝนได้กับช่วงถ้ามีงานเป็นช่วงๆที่
มาฝึกฝนมาเรียนรู้ ค่ะค่ะก็จัดสรรเวลามาเนาะ
ญาติธรรม
โอเคค่ะขอบพระคุณคุณปะค่ะค่ะขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมนะคะเจริญธรรมสำนึกดีค่ะ
ทุกท่าน